ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ทนายห้วยราชครับมารายงานตัวครับผม ติดตามครับทาง YouTube ถ่ายตลอนตลอนครับ ทางเพจเฮากะ ตะไนพาตะลอนครับผม ตอนนี้กำลังจับสลากกันมีนี้พาพี่น้องมาตะลอนอยู่ อ่า อ่านั่นลืมซื้อว่าบาทลืมอีกแล้วครับผมถ้าจำบ่ผิด เอ่ออิหยังล่ะ <laughs> เอาเอาไปไปว่าอยู่อยู่แก้งคอครับผม ชัยภูมิครับอันบ้านนี้คันว่าไปมันสิผิดครับผม <laughs> กำลังจับฉลากกันครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถามเขาเจ้าไม่เดี๋ยวไปบอกในคลิปว่าบ้านนี้ยังครับผมพี่น้อง เออเขาเจ้ากำลังจับฉลากกันบ่ไปวุ่นวายครับเดี๋ยวเขาเจ้าจิว่าให้ ไม่ยากไม่ยังตากล้องเขาเจ้าจิว่าครับผม เออนี่กำลังจับฉลากกันครับผม บัตรมือนี้พันสี่ว่าสั่นพี่น้องติดตามว่าจะมี เอ่ออายะมีอูยูอัวยัวให้เบิ่งบ่ครับผมพี่น้อง โปรดติดตามครับผมเดี๋ยวจะไปหาหมองก่อนที่บ่ไปวุ่นวายกับพระเจ้าครับ พูดอ่ะพูดไอ้ยกมือพ่อว่าอยู่คนโอ้ย ยกมืออยากเข้ากล้องครับนายกครับผม นายกเลือกตั้งเองครับ <laughs> ได้เบอร์ไหนเบอร์ไหนเนี่ย
บ่ทันได้รุ่นอยู่
โอ้โหพันธุ์ฝูฮอดรุ่นฮอดเบอร์ครับผมแต่
เบอร์ใดเนาะ
มาซื้อหวยเบอร์นี่แล้วฮะหนึ่งเอ้านี่ยังวะ
สามทับสิบสามผู
ครับ สามทับสิบสามครับผมพี่น้อง
้ฟังทั้งพุ่นโอ้ย
มึงได้ฟังเลยโปดีมากแถวใกล้กันนี่
ฟังทั้งพุ่น
ฟังทะเล
ครับผมพี่น้องอู้มีปลากระโดดครับผม เออ มื้อนี้ปลาอาจจะบ่มีตัวใหญ่แบบว่า ตัวละยี่สิบโลแล้วครับผมอืมตัวละสิบโลยี่สิบโลอาจจะบ่มีครับแต่เขาเสียความหลายครับผมกระโดด พี่น้อง โอ้หงหงหมองผู้ใดนอน อยู่หมองว่างๆครับกระโดดพี่น้องมาติดตามครับผม โอ้นี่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 มาไกลครับผมนี่เดี๋ยวให้เบิ้งครับ นี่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 ครับแก่ดำครับผมพี่น้องเสี้ยนโอแก่ดำ เออ แสดงว่าเพิ่นนี่มาน้ำกันครับทีมงานครับผม นี่ครับ บอยบ้านไผ่ครับผมอยู่ทั้งไหนผู้บอยบ้านไผ่ อันนี้โอแกดำครับพี่น้องติดตามครับผมมา พร้อมแล้วครับผมพี่น้องเอา จัดจัดบอยบ้านไผ่งามๆเฮาโอ้บุญก็ยอมนำก้อนละบุญ เอางามๆมึงดู จวด มาโอ้ยพี่น้องครับผมทั้งหมุนกระโดดโอ้ยโอ้ย โอ้ยยางมันพี่น้องยางมันครับผมยางมันโอ้ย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 เกิดยังขึ้นครับฟังทั้งนั้น เกิดยังขึ้นครับผมโอ้ยสังเก่งโอ้ยโอ้ยเอาโอ้ยพี่น้องครับผม เอาขาดบ่เฮีย ขาดมาจ้ะแน่พี่น้องโอ้ยกล้องกันเลยของเขาคือบ่ดินหลานโอ้ยเอาคือกันครับผม
เส้นขึ้นแพ้ของกันเนาะ
มามา มา
บางเส้นขึ้นแพ้ป่ะเนาะ
โอ้ยนักบุญครับผม โอ้ยจะกี่ตายไปดีเส้นโอ้ <laughs> ดึงเอาเขาเนี่ย
ปวดมาได้พนามา
ทั้งไหนเปิดมาได้
ทางพุ่น
โอ้ยพี่น้องของเขาไม่หนาวเขา
ตัวถือปลาสวายน้อย
โอ้ ยบาดสบายของนั่นเอาเอา
ไปแล้วถือกับปลาสวาย
โอ้ยติดแต่บาดสบายครับผมไปเบิ่งทางอื่นดูไปเบิ่งทางอื่นดู
วันหลุดแล้ว
ว้าว พี่น้องพี่น้องเอามามามาดึงขึ้นมาครับผมป้านี่ครับผมของเสียนเจงโอ้เสียนโอ้ <laughs> ดึงมาขึ้นมาสั่นโอ้ยอยู่ไกลกว่าอยู่ไกลครับผม ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา มันต้องขึ้น <laughs> พี่น้องดึงมาขึ้นแล้วครับ เอา เอาไหมเอาขึ้นมาได้มานี่เอา <laughs> เอา เอาให้ขึ้นเอ็ด เอ็ดพี่น้องโอ้ยไอ้หยาของแท้ครับผมนี่เบิ้งเอาครับผมอุ้ย โพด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  แหแรกยากครับผมบอกได้เลยแหแรกยาก เออยากงอดปวดว่าผู้ใดบ้านแหสองก็มีคือปวดเร็วแท้ <laughs> ทิ้งตัวเดียวเลยได้เปิดบ้านบ่อยแหสองครับผม ปูปูปูนั่นผมก็เลยดึงขึ้นครับผม หนึ่งสอง อุ้ยอยู่กลางครับบ้านกระโดด โอ้ยจังจังครับจัง ตอนนี้ก็เป็นการปลดปลาแข่งกันครับผม <laughs> ผู้ใดปลดเร็วก็จะได้ว่านแหสองครับ ผู้ใดปลดซ่าก็จะว่านแหสองซ่าแน่ครับผมเออ หัวโดนปัดมือครับผมพี่น้องเสี้ยนบ่อยผมก็เป็นทั้งสั้น เออคือเป็นทั้งสั้นครับผมโดนปักมือมาสั้นโอ้พูดพูดทั้งหมดกำลังดึงขึ้นครับ สองดินอยู่ครับดินพวดพวดอยู่ครับผมเรียบร้อย ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับสองสามสี่ครับผม ตอนนี้กำลังซ่าอยู่ครับเพราะว่าปลดกันม้วนแล้วแหแล้วครับผม ดึงขึ้นครับผมดึงขึ้นมาดูมียักตัวสองสามครับผมนี่โอ้ทั้งผีดินทั้งผีดินพี่น้องทั้งผีดินทั้งผีดิน เลี้ยคือหมุนไปทางพุ่นครับ เป็นกำลังที่ดึงขึ้นครับผมพี่น้องเลี้ยหมุนไปอีกทางหนึ่งครับผม โอ้ยกระโดดออกตัวหนึ่งขาดบ่ขาด ขาดเลยนะ โอ้ยพี่น้องครับผมโดดออกไปเฉยเลยเมื่อกี้นี่โอ้ย มาลุ้นต่อไปครับ พี่น้องมามาอยู่ริมฟังครับผม เอา ดึงขึ้น ดึงขึ้น อืด อืดครับผมอายญาครับผมพี่น้อง จักป่าตะเพียนจักป่าจีน ผสมปนเปไปครับผมมือนี่เบิ่งเอา มา ซาบ่ได้ครับเขาจะว่านแหสองกันแล้วพุ่นทั้งหมดกำลังดึงขึ้นทั้งหมดอาญาบ่ อาญาบ่ครับผม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอาเอาวานโอ้ยดินครับผมพี่น้อง โอ้ยเกะกะบ่นี่ หัวออกยังไงคนถ่ายงานอยู่โอ้ยมาไหลมือกล้องครับผมพูดเขาจะกำลังดึงขึ้นโอ้ย นี่ โอ้ยเกี่ยวบ่ได้ช็อตถือไล่ครับผม สองด้วยนี่แห่สองครับผมจัดไป พูดนะผมก็จะดึงแห่สองแห่สามเอาเสี้ยนเก่งที่วางไหนโอ้ผู้อยู่เลยเสี้ยนเก่งผมกำลังดึงขึ้นครับผมดึงขึ้น ดึงขึ้นโอ้ยมันยังเกิดขึ้นอยู่ครับเอ โอ้ยกล้องเกิดยังขึ้นครับผมโอ้ยถ้าบุญดึงขึ้น แต่ตอนนี้ติดตามนะไม่เสี้ยนเก่งก่อนครับเพื่อนบอกว่าขาดเบิ้ลแล้วขาดเบิ้ลแล้วครับผม เมื่อกี้โดดยืงยางยืงยางครับเสี้ยนเก่งวานลงไปครับผมมาเข้าไปเบิ้งก็ดูขาดอีหลีวะ ไม่แหขี่โมกทีเดียวนี่ โอ้ยโอ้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 ย่างบ่ย่างบ่ย่างครับผมพี่น้อง เอาแหขี่โมกวานไรโอ้ยเปลี่ยนเนี่ย <laughs> โอ้ยอยู่ไกลเพิ่งกระดึงขึ้นด้วยกันครับนี่ นี่ครับผม โอ้ ผู้ใดห้องที่ใส่นอกบ้านนี่ เบิ้งนี่ครับนี่ครับดึงขึ้นมาวันหนึ่งอ่ะอายาขึ้นกันครับผมพี่น้องเอา จัดไปครับผม จัดไปครับ บดแข่งกันครับผมถึงมาแล้วเสี้ยนบ่อยผมมันแล้วอยู่ แห่สองนะครับเสี้ยนบ่อยผมมันแล้วอยู่ <laughs> นี่ก็ยกก็ดึงขึ้นเรื่อยๆครับผลบาทสี่บาทห้าครับ เออโอ้ พี่พี่พี่กำลังดึงขึ้นครับเสี้ยนโอวางไหนเสี้ยนโอ เสี้ยนโอวางไหน เอ้า เป็นแต่ดึงขึ้นไม่ได้แท้ เอา เอาเสี้ยนโอครับผมกำลังดึงขึ้นครับใส่เหพระอย่างดีเลยครับผมดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นเอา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  <laughs> โอ้พี่น้องครับผมเสี้ยนโอแก่ดำครับมือนี้มาไก่แน่ครับผม ใจรักครับผมไก่บันไดบสนครับ เออคอยข้าวว่ามีป่าลายครับผมไปเบิด ไอ้ผู้ใดจะดึงอีก โอ้เสียเขียวครับผมพี่น้องกำลังจะดึงขึ้นเดี๋ยวเถอะเบิ่งว่าจะมีหยังบ่เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วโอ้ยบ่ทันครับผม เห็นแต่เพิ่นคุ้มดึงคุ้มดึงอยู่ครับขึ้นแล้วแล้วครับผมพี่น้องเลยบ่ทันเลย ปุ่นกำลังปวดอยู่ปุ่นเอาบ่เป็นหยังครับผมรอครับ เออ เมื่อกี้ไม่เห็นดินอยู่ในแหครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สีอาญาบ่ครับผมพี่น้องเพิ่นกำลังคอยสาว เอา ขออาญะครับผม โอ้ทั้งหุ่นแหผู้ใดวานลงไปครับ เอาลุ้นน้ำเจ้าหนีก้อนครับผมเพิ่นกำลังสิดึงขึ้นมาโชว์ครับ ซ้ำเสี้ยนบ่อยปวดเบิ้ลแล้วครับผมเอา มา มาเมื่อหันเห็นดินอยู่ครับผมต้องมีนั่นโดดโดดโดดครับผมโดดแล้วโดดแล้วโอ้ย ปาดบานนี่เบียงได โอ้ยเซียนบอยบอกว่าแถวนี้บ่มีดอกมันเป็นไปได้จังไดเซียนบอย บอกว่าป่าอยู่ข้างในเบิดว่าซั่น เอา เอาอีกแล้วครับผมเซียนเก่ง เออ ไหน อาญาบ่ครับผมมาเห็นสองดิ้นครับผมขาดบ่ โอ้ยกล้องผมก็ได้ ออกเลยนะ โอ้ยเสียดายแท้ออกไปครับผมดิ้นมั้งหันเอา นี่มันอยู่นอกแหบ่โอ้พี่น้องคือเป็นตะไลแท้ โอ้ยหัวสับหลาบอยู่ ป้าดบาดนี้เอาเอา โอ้ยพี่น้องเอาหัวสับหลาบอยู่ครับไปแล้วพุ่นเหรอโอ้ย ตายตายเออ ไหนบอกว่าบ่มีป่า เขาบอกว่าบ่มีป่าครับผมพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยหูอยู่นี่บ่มีดอกกันอยู่กลางเพิ่นว่าโอ้ย พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่เสี้ยนบ่อยบ้านไผ่ครับผม บดไปบ้านนี่ เดี๋ยวสิรอครับรอช็อตเด็ดอยู่มุมนั่นครับกับเซียนบ่อยพี่น้องติดตามครับผมตอนนี้ปล่อยเพิ่นปลดไปครับเฮาไปเบิ่งข้างในต่อมา แม่ยังล่ะทางนั้น พี่น้องเพิ่นห้องยังบุ้นี่ครับเข้าไปเบิ่งดู ได้หยังต่อหม้อ <laughs> โอ้ต่อหม้อครับผมพี่น้อง นี่กำลังดึงปลดอยู่นี่ครับผมทางหุ่นปลาดินครับผมพี่น้อง เซียนบ่อยกำลังสิวานแหสามครับผมโอ้ยยากแล้วครับเจ้านั่นโอ้ยได้เลือดดำน้ำ <laughs> เอางานขึ้นงานขึ้น <laughs> ปล่อยลงไปก็บ่ไหวครับผม <laughs>